สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีแก้เครื่องปริ้น brother hl หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ สั่งปริ้นไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น Toner ตัวใหม่ของผมเลยนะครับ คืออาการก็คือผมซื้อมาใหม่จากใน Shopee นะครับ แล้ว เป็นตัวใหม่เลย แล้วเอามาเปลี่ยนกับ DRUM ตัวเก่าครับ มันก็เตือนว่าไม่มี Toner ครับ ไม่พบตัว Toner เลย ก็คือจะขึ้นไฟส้มกระพริบแบบนี้เลยนะครับ ก็อาการก็จะแสดงขึ้นตามรูป จะเตือนว่าไม่พบตลับหมึกนะครับ วิธีต่อไปผมก็ลอง รีเซ็ตตัว DRUM ดูนะครับ ก็คือกดปุ่ม power สี่ครั้ง อันนี้คือจะเป็นวิธีทั่วไปเลยนะครับสำหรับรีเซ็ต DRUM พอลองทำแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ที่ผมทำก่อนหน้านั้นก็คือเอาฝาเครื่องปิดไว้ครับ แล้วก็กดปุ่ม power เจ็ดครั้ง ก็ยังใช้งานไม่ได้ครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ Toner ครับ ก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมา ตัวเมื่อกี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ แต่ใช้งานไม่ได้ อันนี้เป็นตัวสำรอง ลองปิดฝาดูครับ นี่ครับก็เป็นไฟกระพริบเขียวเลยครับ บางคนอาจจะเจออาการเดียวกับผมนะครับ คือซื้อ Toner มาใหม่อาจจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเป็น Toner เทียบเท่าไม่ใช่ของแท้นะครับ อาจจะเจอปัญหาเหมือนผมบ้างนะครับ ก็เป็นวิธีคร่าวๆครับ ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ให้ลองกดเปิดฝาเครื่องปริ้นครับ แล้วกดรีกดปุ่มเปิดปิด power สี่ครั้ง เอาว่าปิดฝาดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นไฟสีเขียวหรือเปล่า หรือปิดเปิดเครื่องไว้ปกติปิดฝาปกติ กดปุ่ม power เจ็ดครั้ง แล้วก็ดูว่าจะเป็นไฟสีเขียวไหมนะครับ สำหรับผมก็คือต้องเปลี่ยน Toner ตัวใหม่นะครับ ถึงจะใช้งานได้ ครับผมก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ